สวัสดีครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของ ปีนักษัตรมะเมียพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายน 66 มาดูกันสิครับว่าดวงหลังเลือกตั้ง 66 ในมุมของการงานการเงินความรักและเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรกันบ้างมารับชมกันเลยนะครับ เรื่องแรกที่จะพูดถึงคือเรื่องของตัวตนชาวม้าชาวมะเมียในช่วงนี้เคร่งเครียดง่ายมากๆนะครับมีสิ่งใดมากระทบนิดกระทบหน่อยก็คิดเยอะ เก็บกดนะครับเวลาโมโหไม่พอใจอะไรแล้วแต่เนี่ยก็มักจะงุนงิดมักจะเกลี้ยกล่อมอาละวาดระรานไปทั่วนะครับกับคนรอบๆข้างแต่ทว่าชาวม้ามักจะมีความอ่อนโยนเมตตาต่อคนที่เป็นเด็กหรือผู้ที่ต่ำต้อยกว่าคุณนั่นเองนะครับและมีข้อดีอีกอย่างก็คือมักจะชอบปิดทองหลังพระนะครับ ข้อด้อยคือเป็นพวกเดอะแบกนะครับขี้ตกใจมากจนเกินไปนะครับเป็นผู้นำที่ระวังนะครับ จะหลังแอน หลังหักได้โดยง่ายนะครับเพราะว่าทำงานหนักจนเกินไประวังสุขภาพไว้ให้จงดีนั่นเอง ในมุมจิตใจนะครับของชาวม้าชาวมะเมียในช่วงเวลานี้ความคาดหวังของคุณมักเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับชอบเรียนรู้ด้วยตัวเองแบบจับฉ่ายนะครับประสบการณ์คือ ครูชั้นยอดนั่นเองนะครับจิตใจคุณมีการหักเหอยู่บ่อยๆ นะครับต่อการทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองนะครับ เรียกว่าคุณจะเก่งแนวแบบคลำทางเองในที่มืดๆจนสว่างได้ด้วยตัวตนของตัวเองเป็นสำคัญนั่นเองนะครับล้มลุกคลุกคลานทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณจะสามารถควบคุมภาวะจิตใจ ที่เปราะบางคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสติเท่านั้นนะครับที่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้นั่นเอง มุมความรักนะครับความรักของชาวปีมะเมียนะครับความรักของมะเมียนั้นนะครับความรักที่ขาดพื้นฐานในเรื่องของความเข้าใจ ขาดความเอื้ออาทรต่อการเป็นความรักที่จะไม่ค่อยดีเลยนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่านะครับมัวแต่ไปเป็นผู้นำนอกบ้านแต่จัดแจงให้ความอบอุ่นในบ้านตัวเองไม่ค่อยจะได้นะครับเลยเกิดอาการตัวใครตัวมันความรักก็เป็นประเภทแบบเหมือนจะทางใครทางมัน ความรักมักมีปัญหาเรื่องของความโลเลไม่หนักแน่นเท่าที่ควรนะครับขาดความรับผิดชอบการ take care ในชีวิตคู่ไม่ดีพอนะครับสิ่งเหล่านี้ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสู่บางอย่างนั่นเองนะครับเรื่องความรัก อาจจะต้องมีการเจ็บปวดและต้องหาคนที่หัวอกเดียวกันมาปรับทุกแทนก็จะดีขึ้นนั่นเอง ในมุมการงานของชาวปีมะเมียในช่วงเวลานี้ชาวม้าเนี่ยมักจะใช้ความสวยความน่ารักในเรื่องของตัวเองความมั่นใจในตัวเอง หาเงินนะครับ หางาน แนวนั้นนะครับ เช่นการเดินแบบ งานแบบแบกดินนะครับ ตกแต่งร้านแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ไม่หรูหราแต่ดูดีนะครับ คนเห็นก็กล้าเข้า ไม่ใช่แบบหรูหราจนคนไม่กล้าเข้า แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับสำหรับเรื่องงานของชาวม้า งานที่มีโชคสำหรับชาวม้าในช่วงนี้ ถ้าอยากรวยและได้เงินเยอะนะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องแต่งตัวแบบปอนๆเพื่อให้คนอื่นที่มาดูคุณเนี่ยรู้สึกสงสารคุณนะครับ และช่วยคุณซื้อนะครับถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ แต่ถ้าตกแต่งร้านหรูหรานะครับ มีโอกาสที่จะ เกิดความสำเร็จเนี่ยยากนะครับ เพราะว่าคนไม่กล้าเข้า ร้านนึกว่าแพงนั่นเอง เป็นงานแบบศิลปะนะครับ ใช้ศาสตร์และศิลป์นะครับ แต่งตัวแบบอาร์ตนะครับในแบบซ้ำซ้อนกินยิงขาดทำนองนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น งานแบบชาวม้าในช่วงเวลานี้นั่นเอง ในมุมการเงินชาวม้ามีโอกาสที่จะได้เงินเยอะและประสบความสำเร็จในการหาเงินนะครับ ถ้าตกแต่งร้านแบบซอมซ่อทำตัวให้น่าสงสารมากที่สุดนั่นเองนะครับ คุณจะได้เงินจากความสงสารนะครับ มาหาเงินจากการเป็นที่ปรึกษานะครับ ในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ หาเงินแบบนี้ก็ถือว่าเด่นสำหรับชาวม้าเช่นกัน การลงทุนระยะยาวเนี่ยถือว่าชาวม้าทำไม่ค่อยดีนักนะครับ มักจะเข้าผิดจังหวะหรือผิดตัวนะครับ เพราะว่าอาจจะความรู้ไม่พอนะครับ หรือยังรู้ข้อมูลภายใน ของสิ่งที่จะลงทุนได้ไม่ดีพอนั่นเอง บทสรุปสำหรับชาวม้าในช่วงนี้นะครับ ม้าที่ผู้ยิ่งใหญ่ผู้สูงศักดิ์ เลี้ยงเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นม้าที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง ทำสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสมประสงค์อีกด้วยนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการดูดวงนักษัตรมะเมียนะครับ พยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายน 66 นะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ